สวัสดีค่ะ พามาดูมะลิน้ำนะคะ นี่ค่ะ ดอกกำลังบานเลยล่ะค่ะ ช่อนี้เพิ่งบานเมื่อวานค่ะ ช่อนี้ นี่ค่ะ มะลิน้ำที่สวน ดอกสวยมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ ดอก มะลิน้ำนี่ ดอกแรกๆเขาจะ ดอกเขาจะใหญ่นะคะ ดอกใหญ่สมบูรณ์แล้วก็มันจะออกแบบ ดอกจะกลมๆหน่อยอะค่ะ นี่ค่ะ กลมกลิกเลยล่ะค่ะ สวยน่ารักดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ กระเถิบอีกมานะคะ มันจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็น จะออก มาเป็นชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นดอก ยิ่งชั้นบนบนนี่เขาจะเป็นซ้อน ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่ถ้าชั้นล่างๆหน่อยมันจะออกแบบกลมๆ เพราะว่าดอกเขาจะใหญ่ ดอกก็จะใหญ่สมบูรณ์อยู่อะค่ะ ชั้นล่างๆ นี่ ต้นนี้ก็จะออกแขนงของช่อมา ทางนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ดอกจะซ้อนสวยมากๆค่ะ ช่อนี้ใหญ่เลยอะค่ะ นี่ยังบานอยู่ ได้อีกหลายวันเลยค่ะ เพื่อนๆ 4-5 วันนะค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนก็จะกินน้ำเยอะหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมาเติมหน่อย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ช่อนี้ ช่อนี้ก็บานซ้อนสวยนะคะ นี่ค่ะ ซ้อนสวยมากค่ะขาว กลีบเขาจะบางๆหน่อยนะคะ เราปลูกแบบบัวปลูกร่วมกับบัวได้เลยค่ะ หรือว่าร่วมกับ การเลี้ยงปลาอะไรก็ได้เลยนะคะมะลิน้ำเขาอยู่ได้ค่ะ สวยด้วยค่ะ จะชอบ แดดลำไรลำไรหน่อยนะคะ ถ้าแดดจัดๆนี่ใบก็จะเหลือง เหลืองแล้วก็ดูกล้านกล้านไม่ค่อยสวยค่ะเพื่อนๆ แดดครึ่งวันก็ได้นะคะมะลิน้ำเขาชอบอยู่ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ